เสียงดนตรีข้างห้อง
เสียงรถเสียงอาจารย์พูด
อาจารย์พูดผ่านไปแล้ว ถ้าได้ยินเสียงแต่เรายังอยู่กับอดีต คำว่าการได้ยินคือต้องได้ยินณปัจจุบันคือตอนที่เราได้ยิน ได้ยินอะไร ได้ยินเสียงลมหายใจ เสียงพวกเราคุยกันก็ได้คือถ้าเราเงี่ยหูฟังเสียง แต่เวลาได้ยินโฟกัสความโฟกัสก็คือสนใจเรื่องหนึ่งคือเกิดสมาธิ เวลาได้ยินเสียงปุ๊บตาเราจะโฟกัสไหม ตาเราก็จะลืมโฟกัสไปเลยนะฮะการที่ตาเราสังเกตอะไรเราก็ไม่ได้เรามัวแต่ ให้ความสำคัญกับหูเสียงก็จะชัดขึ้นเนาะ เสียงจะชัดขึ้นในหูเราแสดงเรามีสมาธิในการโฟกัสเสียง คือเสียงที่เราชอบหรือไม่ชอบ ถ้าพวกเราชอบฟังคนนินทาเป็นไง เราชอบจริงไหม เราชอบไหม แล้วเราทำไมโฟกัสมัน อยากรู้ไงเห็นไหมอยากรู้แสดงว่าชอบแต่เราฟังแล้วเป็นไงฟังแล้ว โมโหเกิดอารมณ์ไหมเกิดอารมณ์แสดงว่าเรารู้เราฟังแล้วมันทำให้เกิดโมโหแต่เราคุมตัวเองได้ไหม คุมไม่ได้ แสดงว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ พาหูไปหาเรื่อง ใช่ไหมหูหาเรื่องไหม หาเรื่องนี่เพราะนั้นเราก็พาหูไปฟังในสิ่งที่เรา ดีๆนะเห็นไหม จมูกเหมือนกัน เราอยากไปดมขี้หมา จะพาไปดมขี้หมาไหม หรือพาไปดมดอกไม้ เหรอ พาดมดอกไม้ดีกว่าเนาะ แล้วความคิดของเราเวลาเราคิดดีหรือไม่ดี
ดีอ่ะ
คิดดีใช่ไหม มันก็มีความสุขและไม่เห็นทุกข์ตรงไหน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราคิดดีมันก็มีความสุขถ้าเราควบคุมได้นะ ปากอะเราจะพาปากเราไปกินอะไรที่เราอยากกินใช่ไหม เหมือนกัน เราอยากพาตัวเองไปสัมผัส กับเก้าอี้นุ่มๆเนาะ กับอากาศดีๆเย็นสบายหรืออากาศร้อนจะพาตัวเองไปไหน เย็นสบายนะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมีที่ที่หนึ่ง ที่เราไปแล้ว มีความสุขทั้งห้าประสาทสัมผัสเลยที่ว่าที่ไหน ตู้เย็นเหรอ ไปอยู่ในตู้เย็นเลย วัดสมัยก่อนเป็นวัดนะ วัดจะมีอย่างน้อยคือวัดก็คงมีทั้งห้านะตาเห็นอะไร เห็นต้นไม้ร่มรื่นเห็นโบสถ์วิหารสวยงาม ได้ยินเสียงอะไรวัด เสียงกระดิ่งเนาะ ระฆัง เสียง เงียบๆเสียงจิ้งหรีดอะไรก็ว่าเสียงธรรมชาติ ได้กลิ่นอะไร กลิ่นธูปหอม อากาศเป็นไงในโบสถ์วิหารเย็นไหม ยังขาดกินนะไปวัดกินไม่ได้นะ มีสี่ภาษาสำคัญ เนาะแต่ปัจจุบันคนเราจะไปสถานที่นี้เนี่ยมี5อย่างเลย จะไปที่ไหน
ในห้าง
ห้างเหรอ ถ้าเราไม่นับถึงห้างมันใหญ่ไปเนาะ จุดไหนที่เราจะเรา แต่ทั่วๆไปอ่ะเซเว่นเหรอ เซเว่นเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รับขนมจีบซาลาเปาไหมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีที่ไหนอะ ให้เรา ในครัวเหรอ ครบห้าเลยนะ ในครัวอาจจะร้อนอีกอะมีไฟอีกอะ พวกเราเคย สงสัยไหมทำไมร้านกาแฟจึงเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมือง จริงๆร้านกาแฟคนเข้าร้านกาแฟไม่ได้อยากจะไปกินกาแฟจริงๆนะ ร้านกาแฟเป็นสิ่งที่เราไปแล้วมีความสุข ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นร้านกาแฟเขาจะตกแต่งสวยงามมาให้เราดู ถ่ายเซลฟี่ได้ใช่ไหม แล้วก็อาหารกาแฟขนมเค้กใช่ไหมอากาศดีที่นั่งสบายเนาะ เพราะฉะนั้นร้านกาแฟจะเป็นที่ที่เราไปแล้วคลายเครียดสบายใจ เป็นที่ที่เรามีความสุข แสดงว่าประเทศไทยร้านกาแฟเยอะนี่ประเทศไทยบ่งบอกถึงอะไรครับ คน มีทำไมถึงมีมากเพราะเราถ้าเราอยากได้สิ่งไหนสิ่งนั้นเราจะขาด แสดงคนไทยเป็นไง ขาดความสุขเราถึงต้องมีสถานที่ที่มีความสุขเยอะแยะเพื่อให้เราไปอยู่ตรงนั้น นี่จิตวิทยาเขาจะวิเคราะห์อย่างนี้ว่า อ๋อทำไมนี้มีแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการความสุขนั่นเอง ทำไมต้องไปร้านกาแฟอยู่ในบ้านไม่ได้มันร้อน เห็นไหม มันชงได้แต่มันร้อนไง เริ่มมาก็หูไม่ดีแล้วเนาะใช่ไหมด่ากันแล้วเนาะทะเลาะกันแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนเราอยู่บ้านถึงร้อนไง ถึงแม้จะเปิดแอร์มันก็ร้อนเนาะ เด็กวัยรุ่นถึง หนีออกจากบ้านไปอยู่กับบ้านเพื่อนเพราะที่บ้านนี่มันร้อน นี่ไง แม่บ่นเนี่ยมันร้อนแสดงว่าหูเนี่ยไม่ค่อยดีละเนาะได้ยินเสียงไม่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าเราควบคุมตัวเองได้เราจะพาตัวเองไปทำไปเห็นไปทำกิจกรรมในสิ่งที่เรามีความสุขเสมอ เหมือนเด็กนะครับนะทำไมครูสิงห์ต้องรับทำละครดนตรีศิลปะเพราะว่าสิ่งนี้เวลาทำมันมีความสุขไหม ทำไมมีความสุขครับ สิ่งที่ทำให้มีความสุขคือสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่ไม่มีใครมาบังคับเขา เขาทำด้วยความคิดของเขาเอง นะผมรักษาผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยเขากิจกรรมที่เขาทำแล้วมีความสุขคือวาดรูป เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยนะเด็กคนไหนที่ชอบทำอะไรที่ควบคุมได้ควบคุมอะไรได้ตัวเองเนี่ยเขาจะมีความสุขเพราะฉะนั้น ทำไมเด็กถึงติดเกม เด็กถึงติดมือถือเพราะว่ามือถือกับเกมมันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมมันได้ ก็คือติดไง ทำไมเขาไม่ติดแม่เพราะแม่บ่นไงควบคุมแม่ไม่ได้นะ ควบคุมแม่ให้หยุดบ่นไม่ได้นะแต่ควบคุมมือถือได้หมดทุกอย่างเนาะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนได้หมดเนาะ ควบคุมรีโมทได้ทำไมถึงติดทีวีเพราะมันควบคุมได้ไง นี่ครูสิงห์ได้เรื่องนี้มาจากการไปดูงานที่โรงเรียนฝึกลิงที่สุราษฎร์นะ เขาฝึกลิงเนี่ยนะตอนแรกเขาจะพาลิงไปเที่ยวสวนมะพร้าว ให้ลิงขึ้นต้นมะพร้าวไม่ใช่บังคับให้มันขึ้นต้นมะพร้าวนะ ก็พาลิงไปเดินสวนมะพร้าว1 เดือนนะ ถ้าเราอยากฝึกลูกแบบใช้โมเดลฝึกลิงเนี่ย ก็คืออยากฝึกลูกอันไหนก็พาลูกไปสู่บริเวณนั้นบ่อยๆให้เขาคุ้นเคย นะ เวลาเขาคุ้นเคยแล้วลิงอยู่กับสวนมะพร้าวเขาคุ้นเคยสวนมะพร้าวใช่ไหม สวนมะพร้าวก็จะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับลิง นะ เวลาเราอยู่ที่ที่ปลอดภัยปุ๊บต่อไปเราจะรู้ว่าเขาจะติดกับไหนคือจะติดก็คือมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งไหนนานๆลิงจะจดจ่อกับสิ่งไหนนานๆครับ เวลานึกถึงสวนมะพร้าวมีอะไรบ้าง มีต้นมะพร้าวมีกาบมะพร้าวมีทางมะพร้าวเนาะมีหญ้ามีต้นไม้ใบหญ้ามีอะไรอีก เราจะฝึกลิงให้เก็บอะไร ลูกมะพร้าวลูกมะพร้าวอยู่ข้างล่างมีลูกมะพร้าวแบบไหน เพราะนั้นสามารถในบรรดาสวนมะพร้าวลิงมันควบคุมอันไหนได้ มันควบคุมต้นมะพร้าวได้ไหม มันถอนต้นมะพร้าวได้ไหม มันควบคุมต้นมะพร้าวไม่ได้มันใหญ่กว่าตัวมันมันขยับไม่ได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันควบคุมได้จะอุ้มก็ได้จะเตะก็ได้จะกัดก็ได้คือ ลูกมะพร้าวอะไร แห้งมันร่วงแล้วเพราะนั้นสังเกตไหมเวลาลิงปีนต้นมะพร้าวมันถึงเก็บต้นลูกแห้ง เพราะมันคุ้นเคยกับลูกแห้ง มันไม่เคยคุ้นเคยกับลูกดิบมันจะไม่เอาลูกดิบลงมา นะเวลามันคุ้นเคยมันหยิบมันยกมันจับได้แสดงว่า คนเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราควบคุมได้เสมอนะ เนี่ยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายมีความสุขกับการที่ควบคุมลูกได้ใช่ไหม นึกถึงลูกถามลูกสักคำไหมมันมีความสุขไหม นั่นนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้น เรามีความสุขในการควบคุมลูกแต่ลูกเนี่ยเขาก็มีความสุขในการสิ่งที่เขาควบคุมได้เหมือนกัน นะ การที่เขาติดเขาติดหน้าจอเขาติดมือถือไม่แปลกเพราะว่ามีสิ่งเดียวที่เขาควบคุมได้เพราะหมากับแมวไม่ให้เลี้ยงแล้วนี่ แต่เดิมมันมีหมามีแมวมันควบคุมหมาแมวได้เนาะมันยังพอได้แล้วนี่ควบคุมมือถือได้อย่างเดียว ก็เลยติดไงถ้าเราควบคุมสิ่งไหนได้เราก็จะติดสิ่งนั้น เหมือนเรามีแฟนใช่ไหม เราควบคุมแฟนได้ไหม ได้สินะ ถ้าควบคุมได้เราก็ติดมันนะถ้ามันเริ่มควบคุมไม่ได้เป็นไง อยู่กับมันไม่มีความสุขก็เลิกมันเลย มันควบคุมไม่ได้ไงอยู่ๆไปก็ทุกข์ไงเราจะอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันก็ทุกข์ไง เลิกแล้วโอเคไหม ตอนนี้เลยมาควบคุมลูกแทนนะมีความสุข นะเพราะฉะนั้นสังเกตธรรมชาติของเราน่าจะอยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ ลิงจะควบคุมลูกมะพร้าวได้ เวลามันควบคุมได้มันจะติดสิ่งนั้นการติดคือการใช้เวลาอยู่กับสิ่งนี้นานๆ เพราะฉะนั้นเวลาลิงอยู่กับมะพร้าวนานๆจากลิงที่ซนกลายเป็นลิง เรียบร้อยลิงเรียบร้อยลิงนิ่งนะฮะ ลิงเรียบร้อยอยู่กับลูกมะพร้าวมีเวลากับมัน เวลาคนเราอยู่นิ่งมีสมาธิเดียมันถึงฝึกได้ไง เนี่ยขนาดลิงซนยังฝึกได้เพราะว่ามันมีสิ่งที่มันควบคุมได้ที่มันสนใจ นะ ลูกเราเหมือนกันถ้าเรามันอยู่นิ่งแสดงว่ามันมีสมาธิ มันก็จดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะ เราก็ฝึกได้ละสมองก็จะเริ่มพัฒนาละ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าเวลาเราสนใจในสิ่งที่เราควบคุมได้เรามีความสุขไหม เรามีความสุขเรามีสมาธิ การมีสมาธิแสดงเรามีความสุข เวลาเรามีความสุขก็สิ่งว่าสมองเรามีความสุขปัญญาจะมาใช่ไหม สติปัญญาจะเกิดใช่ไหม ตรงไหม สติเกิดก่อนเนาะสติก็คือรู้ตัวว่าเราควบคุมตัวเองได้ สติมาแล้ว อยากไม่เกิดสิ จริงๆปัญญาจะเกิดหลังจากเกิดสมาธิแล้ว สติเมื่อให้รู้ตัวแล้วควบคุมตัวเองได้ ปัญญาก็คือสิ่งที่เรา ควบคุมตัวเองได้แต่จริงๆปัญญามาจากไหนรู้ไหมปัญญามาจากประสบการณ์นะ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยไม่เกิดเขาเรียกความรู้หรือสัญญาไม่ใช่ปัญญานะ ความรู้ เป็นแค่สิ่งที่เราจำเฉยๆแต่ปัญญาคือใช้ความรู้กับการลงมือทำไปพิสูจน์ว่าสิ่งเนี้ยมันทำได้จริงไม่จริงหรือลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมันก็เกิดปัญญาได้เพราะฉะนั้นความรู้ บางทีปัญญาเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรนะ ปัญญาเกิดจากการที่เราลงมือทำแล้วมันผิดมันถูกอันไหนผิดมันถูกปัญญาเราจะเลือกได้ว่าทำนี่ผิดเราไม่ทำ <laughs> ทำอันนี้ดีเราจะทำอีกนี่คือแล้วคนมีปัญญา คนมีปัญญาก็จะเลือกทำในสิ่งที่ ทำแล้วดีทำแล้วมันมีประโยชน์กับตัวเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างประสบการณ์ให้กับลูกเราเขาถึงจะเกิดปัญญา แต่ถ้าเขาไม่ได้ลงมือทำเราทำให้ลูกจะมีปัญญาไหม ก็ไม่มีเขาจะมีสมาธิไหม ก็ไม่มีเพราะสมาธิคือการจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืองานที่เราทำจนเสร็จ เด็กสมาธิสั้นคือ มีงานเยอะแต่ทำไม่เสร็จ ก็เลยเป็นโรคสมาธิสั้น มันเมื่อทำงานไม่เสร็จ ทำไมปัญญามันไม่ออกสมาธิไม่เกิดก็เพราะว่าในปัญญากับสมาธิมันมีสารเคมีตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เชื่อมเซลล์สมองเข้าด้วยกัน สารที่ว่าครูสิงห์ว่าโดพามีนไง โดพามีนมันเชื่อมกันปุ๊บมันจะเกิดสมาธิสูงจะจดจ่อทำงานจนเสร็จเพราะฉะนั้นคนที่มีโดพามีนสูงมักจะทำอะไรเสร็จ ไม่สมาธิสั้นนะแล้วก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นความสุขของเราเริ่มจากการที่เราควบคุมตัวเองได้พาตัวเองไปทำ กิจกรรมไปหาในสิ่งที่เรา อยาก เพราะฉะนั้นเราเวลาจะฝึกลูกให้เก่งให้ฉลาดต้องเอาความอยากมาฝึกนั่นเอง นะ อันนี้พูดถึงเรื่องความสุขนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากให้คนอื่นมีความสุขอยากให้ลูกมีความสุข มันมีสูตรเนาะเขาเรียก3 สอ สอแรกคือสัมพันธภาพที่ดีนะสัมพันธภาพดีคือไม่ขัดใจกันนะครูสิงห์ว่าถ้าสัมพันธ์ที่ดีต้องตามใจเลย พวกเราเรียกว่าเลี้ยงลูกแบบตามใจนี่ดีไหม จำดีๆนะฟังดีๆนะ อยากได้ทองไหม อยากได้ทองสักเส้นไหม ขอครูสิงห์ดิ ขอครูสิงห์ดิ อ้าว ครูสิงห์ก็จะถามว่าถ้าขอทองครูสิงห์ เราก็ต้องบอกว่าครูสิงห์ไม่ต้องให้ฉันนะ เดี๋ยวหนูจะเสียคน เวลาเราอยากได้เนี่ยเราอยากสมหวังไหม อ่ะเราอยากสมหวังแสดงเราอยาก ได้ดั่งใจถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาเด็กอยากได้อะไรเราตามใจเนี่ยเขาได้ดั่งใจไหม เขาจะเสียคนตรงไหน แล้วอยากได้อะไรเราได้มามีความสุขไหม ครูสิงห์ว่าถ้ามีความสุขปัญญาจะมีใช่ไหม แต่ถ้าโดนขัดใจเนี่ยขออะไรก็ขัดใจเนี่ย มีเหตุผลไหม ก็เกิดอารมณ์คนเกิดอารมณ์สติปัญญามีสุขไหม เขาก็จะอาละวาด
จะเป็นเสือเป็นเปียลูกสาว
จะเป็นเสือใช่ไหม ก้าวร้าว วันนี้ฟังครูสิงห์ดีๆนะ เลี้ยงลูกให้ตามใจ อยากจะรักใครก็ต้องตามใจดีไหมดีทุกคนต้องบอกดีก่อนนะ ต่อไปเวลาอยู่กับใครใครขอใครต้องการอะไรให้บอกว่าโอเค
แต่ลูกสาวบอกว่าลูกสาวบอกแม่หนูอยากได้พ่อใหม่
โอเค โอเคก่อนไง คือคำว่าตามใจเนี่ย เราเข้าใจผิดว่าตามใจคือซื้อให้ใช่ไหม หรือทำให้ใช่ไหม ตามใจเนี่ยใจเป็นของใครใครอยาก ลูกอยาก ถ้าลูกอยากแล้วเราทำให้เนี่ย ใช่เราอยากไหม เราไม่ได้อยากลูกอยากก็ต้อง ลูกเป็นคนทำสำเร็จเอง เราตามใจหมายว่าลูกอยากได้ไอติม โอเคลูกเนาะทุกคนเวิร์กช็อป ทุกคนเป็นลูกนะ ทุกคนอยากกินไอติมไหม โอเคเห็นไหมมีครูสิงห์ตามใจไหม ครูสิงห์ก็จะ วิธีการตามใจก็คือ ต้องฝึกสมองไง คนเราโอเคนี่อารมณ์ดีไหม เสมือนว่าได้กินเนาะได้กินยัง เห็นไหม เราโอเคก่อนนะ เอาอารมณ์ดีแล้วหลังจากนั้นเราก็ฝึกสมองการฝึกสมองเริ่มต้นในการฝึกวิเคราะห์ การฝึกวิเคราะห์โดยใช้คำถามแบบนี้นะครับฝึกวิเคราะห์เนาะ ไอติมที่หนูอยากกินมีรสอะไรบ้าง ลองตอบดิรสอะไรบ้าง ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ วานิลา ชาเขียวนม ช่วงนี้รสฮิตที่สุดคือทุเรียน ครูสิงห์ซื้อเซเว่นเส้นมากินนะทุกอาทิตย์เลยนะ ซื้อทุกวันพุธเพราะมันลด เห็นไหม เราฉลาดนะ เรียนมีมะม่วงก่อนหน้านี้ก็มะม่วงเนาะใช่ไหม พวกเราคิดเยอะไหม คิดวิเคราะห์นี่ก็คิดเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาโอเคหลังจากนั้นถามคำถามให้ลูกคิดเยอะๆก็คือ มีรสอะไรบ้าง ลูกขอซื้อรถบังคับอ๋อลูกรถบังคับลูกอยากได้รถแบบไหน เป็นแบบไหนมีแบบไหนที่ลูกอยากได้เนาะรถมีกี่แบบ เยอะแยะรถดำรถสี่ล้อรถซีดานรถอะไรก็ว่าไป เนี่ยแค่เราถามเนี่ยลูกคิดไหม ครูสิงห์รู้ว่าอยากให้ลูกฉลาดต้องถามให้ลูกคิด เวลาคิดอันดับแรกคือคิดเยอะเวลาคิดเยอะมันต้องคิดนานเนาะ ใช่ไหม กว่าจะตอบได้เป็น10 20อันมันต้องใช้เวลาคิดนานใช่ไหมอันเนี้ยเราชะลอเวลาชะลอสมองมันละจากที่มันอยาก ถ้าคนอยากแล้วได้ทันทีเนี่ยเขาเรียกคนเอาแต่ใจ แต่ถ้าอยากแล้วมีเวลามาชะลอเนี่ยคนนั้นมีความอดทน เราอยากให้ลูกคิดเยอะๆเพื่อให้เขามีความอดทน ตกลงตอนนี้ได้กินไอติมยัง ยังเห็นไหม หลังจากนั้นเรารู้ว่าลูกมีไอติมในหัวเยอะแยะหนึ่งเป็นการทดสอบความรู้เนาะใช่ไหมเอาความรู้ที่เคยมีแหละมาทดสอบว่ามันมีความรู้ มีรสอะไรบ้างหลังจากนั้นครูสิงห์จะฝึกให้เกิดกระบวนการ วิเคราะห์แล้วก็มีอะไร วิเคราะห์แล้วมีอะไร สังเคราะห์ เราจะฝึกลูกสังเคราะห์ทำไงสังเคราะห์คือมีคำว่าสรุปเปรียบเทียบ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ครูสิงห์จะใช้คำว่าแล้วจะกินรสอะไร กินรสอะไรต้องเหลือจากตะกี้ไอติมเป็น100แท่งใช่ไหมเป็น100รสเนาะ ถ้าถามว่าจะกินรสอะไรเหลือเท่าไหร่จาก100เหลือ หนึ่งแสดงว่ากระบวนการสังเคราะห์คือสรุปให้สั้นให้เหลือน้อยให้เหลือหนึ่ง อันนี้การสังเคราะห์เพื่อให้เกิดการตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้น ครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่ขอตังค์ซื้อไอติมนมวัวหน่อย นมหมี
อ๋อขอตังค์เลย
ค่ะแม่คะขอตังค์ซื้อไอติมนมหมีหน่อย
เขาจะเอาเดี๋ยวนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าเจ้าอารมณ์ไง
เขาเจาะจงไปเลยค่ะ
เจาะจงเลยใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ถามว่านอกจากไอติมนมหมีแล้วลูกอยากกินอันอื่นอีกไหม อย่างน้อยเพื่อให้สมองเขาคิด
ค่ะ
คิดหลายๆอย่าง
ค่ะ
ถ้าคนเรามีคิดเรื่องเดียวเป็นไง คิดเรื่องเดียวเป็นไง
จะได้กินแท่งเดียว รสเดียว
คนเราถ้าคิดเรื่องเดียวมันก็ไม่ได้คิดเยอะไง คนเราสมองมันก็เป็นไง มีความรู้น้อยความจำน้อยเราต้องฝึกหัดให้เขาคิดเยอะๆเพื่อเขาจะได้มีคิดวิเคราะห์เยอะๆไง นะ คำถามให้เขาคิดเยอะๆ
แล้วถ้าคนที่คิดเยอะอยู่แล้ว
คนที่คิดเยอะอยู่แล้วแสดงว่าเขาขาดกระบวนการสังเคราะห์ไง คิดเยอะแสดงว่าไม่สรุปเนาะ
เออไม่
คิดเยอะสมมติว่า
ไอ้นี่ก็สรุปสรุปไอ้ก็สรุป
เราอยาก
ไม่อันนี้
กินไอติมโอ้มันมีตั้ง10 รสนะเราจะกิน10 แท่งยัดใส่ปากเลยได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้เราต้องกินทีละแท่งเราต้องตัดสินใจว่าจะเข้าปากอันไหนก่อน
้
แล้วจะกินรสอันไหน เห็นไหมจะกินรสไหนแสดงว่ารสนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราที่สุดใช่ไหม คืออะไร
ชอบ
ชอบที่สุดอันไหนชอบที่สุดอันไหนดีกว่ากัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นการถามเพื่อให้ตัดสินใจอันเนี้ย จะช่วยคนวิตกกังวลได้คนวิตกกังวลจะไม่ค่อยตัดสินใจจะคิดเยอะ คนวิตกกังวลคือจะคิดว่าทางข้างหน้ามี3แยกเนี่ยไม่รู้จะไปแยกไหนแยกนี้ก็กลัวจะแยกนี้ก็กลัวว่าจะนี้แยกนี้ก็กลัวจะก็เลยเดินไหม ไม่เดินสักทีไม่ไปสักทีก็อยู่กับที่อ่ะ ไม่ตัดสินใจก็ไม่เดินเนาะเพราะฉะนั้นตัดสินใจ จะเลือกรถไหนก็คือให้เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเอง ตกลงกันรถอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ของใครของมันนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ
ค่ะค่ะของไม่เกี่ยวกัน
เราก็ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตของเราเนาะแสดงว่าเราตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วเพราะอะไรถึงเลือกช็อกโกแลตครับ
เพราะว่า หวานด้วย
พ่อเคยกินแล้วใช่ไหม
เคยกินด้วย
เคยกินติดยึดกับอดีตแล้วเห็นไหม
จริง
ไม่ลองของใหม่ก็ได้ เคยกินไหม
ตัวดีเลยค่ะไม่ลองของใหม่
ไม่ลองของใหม่
เขาเคยบอกว่าให้ลองอินทผลัม
ใช่ไหม
ลูกอินทผลัมที่ ดูไบ บอกโอ๊ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอินทผลัม
แสดงว่าเราเอาอดีตมาตัดสินใจปัจจุบัน
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหมชีวิตเราก็เลยเหมือนอดีตนั่นเอง
อืม
เหมือนอดีตนะเขาเรียก safety zone ที่ที่ปลอดภัยที่เราคุ้นเคยนะ ก็ได้เพราะเรายังไงกินมันก็ safety zone ไม่ขัดไม่ผิดใจแน่นอนนะ
อืม
แต่ลองของใหม่อาจจะอร่อยกว่าก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจมันขึ้นอยู่ประสบการณ์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะทดลองอะไรใหม่ๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะทำให้เราเลือกทางเดินนะ เราเดินไปสักทีแหละตัดสินใจแล้วเดิน การคิดการตัดสินใจเป็นหน้าที่ของสมองส่วนหน้าผากของเราที่ว่าสมองส่วนหน้า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า EF รู้จัก EF ไหม EF มันย่อมาจากว่า Executive แปลว่าการบริหาร F แปลว่า Function แปลว่าหน้าที่ สมองส่วนนี้ทำหน้าที่ในการบริหารตัวเอง ก็คือ มันจะเป็น CEO ผู้ผอ.ผู้นำตัวเองนั่นเองดังนั้นสมองส่วนนี้จะทำหน้าที่ได้ต้องฝึกให้เขาคิดเยอะๆกับฝึกให้ตัดสินใจในสิ่งที่เขาอยาก ถ้าตัดสินใจจะเหลือหนึ่งได้กินหรือยัง ได้กินช็อกโกแลตยังตัดสินใจแล้วยัง กระบวนการต่อไปเราเมื่อคิดตัดสินใจแล้วเราจะฝึกกระบวนการการตัดสินใจจะนำไปสู่ความรับผิดชอบ ใครตัดสินใจคนนั้นรับผิดชอบ ใครตัดสินใจ ครูสิงห์ไหม ลูกใช่ไหม เขาต้องถามหาความรับผิดชอบ มีตังค์กี่บาทนะ มีตังค์กี่บาท จะกินไอติมแล้วช็อกโกแลตมีตังค์กี่บาทใช่ไหมนี่รับผิดชอบไหม ก็เราโยนให้เขารับผิดชอบไงคือไม่ใช่พ่อเป็นคนจ่ายนะลูกมีตังค์กี่บาทลูกมีตังค์ยัง มีกี่บาท ฮะ
อืม
ป๊าป๊า
เมื่อยยัง
จะไม่ได้ตังค์ของลูกตังค์ป๊าป๊า
นิดหนึ่ง
แสดงสมองนั้นของป๊าป๊า แสดงว่าทำไมเขาโยนเพราะว่าเขาไม่เคยฝึกในการพึ่งตัวเองไง ลูกเราเลี้ยงลูกให้เป็นขอทานตลอดชีวิตอ่ะ
แล้ว
จริงไหม
ถ้าเขามีแล้วเขาอยากให้พ่อเขาจ่ายให้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่า
อืมประมาณนี้ได้
เรามีหายจมูกหายใจเองแต่เราไม่หายใจให้ยืมจมูกคนอื่นหายใจไง แสดงว่าการที่เรามีแล้วเราไม่พึ่งตัวเองเราพึ่งคนอื่นแสดงว่าเรามีความสามารถแต่ไม่ใช่ความสามารถในการ พึ่งตัวเองถูกไหมเราไปขอให้คนอื่นช่วยแสดงอะไรไงเราก็เป็นคนอ่อนแออยู่ตลอดชีวิตการพึ่งคนอื่นคือคนอ่อนแอ เราอยากให้ลูกอ่อนแอไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้า เขามีตังค์เท่าไหร่หรือไม่มี อันนั้นเป็นวิธีการที่เราจะชวนเขาคุยในการแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองปัญหาไม่ใช่ของเรา มีตังค์ไหม
เราบอกไม่มีเขาบอกให้ไปกดตู้
ไปกดตู้ ตู้มันเป็นบัตรของใครอ่ะ บัตรของเราเองก็พึ่งเราอยู่ดีอ่ะนะ ผมเคยถามเด็กอ่ะไปขอแม่ขอแม่ไม่ได้ขอพ่อขอพ่อไม่ได้ขอยายขอยายไม่ได้ขอปู่ ไปขอทั้งโคตรเลยนะ แสดงว่าเขาไม่เคยพึ่งตัวเองเลยใช่ไหม อันนี้เป็นวงจรที่เราเลี้ยงลูก ทำให้เขาอ่อนแอโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว
แต่ลูกชายจะบอกว่า สแกนได้นะคะ ในโทรศัพท์
สแกนเลย
เขาบอกว่าแม่ฟรีฟรีเขาไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้
เขาเห็นแต่ว่าซีแล้วมันได้แต่เขาไม่รู้ว่าก่อนซีเนี่ยมันมีเงินมาจากไหนไงเพราะฉะนั้นผมมีเด็กที่เป็นอายุ20กว่าไม่ใช่เด็กหรอกแต่เป็นสติปัญญาเนี่ยเป็นไอดีเนาะ เขาไปเอาของเซเว่นมากิน พนักงานเซเว่นก็แจ้งตำรวจ ยาย คนเลี้ยงดูก็แบบโอ้โหร้องห่มร้องไห้ พอดีตำรวจรู้ว่าเป็นเด็กพิเศษก็ส่งมาที่ศาลาครูสิงห์บอก โอ้คุณยายทำไมเขาถึงไปหยิบเอาของคนอื่นมากินนะ อ๋อที่บ้านก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาไม่ได้ฝึกเนาะ ที่ในหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาอยากกินอะไรเขาก็ไปหยิบของข้างบ้านร้านค้าข้างบ้านมา แล้วร้านค้าข้างบ้านไงก็มาบอกยายยายทำไงยายก็กลับไปให้ข้างบ้าน เด็กเห็นไหม เด็กเห็นไหมว่าต้องเอาตังค์จ่าย ก็เนี่ยเพราะเราสบายไงเรารับผิดชอบแทนเด็กหมดเลย ครูสิงห์ฝึกอาทิตย์เดียวนะเด็กคนนี้นะ ยายต่อไปนี้นะเวลาไปบอกคนข้างบ้านว่าถ้าเขาอยากไปหยิบของเนี่ยอย่าเพิ่งให้มาบอกยายก่อน ตอนนี้จะไปหยิบของว่า คนขายก็ว่าไม่เอาไม่ให้ละ พาไปหายายนะ ยายก็นับตังเหรียญบาทเนี่ยฝึกเหรียญบาทนะเหรียญบาทใส่มือ5 เหรียญนะ 1 2 3 4 5 5 เหรียญเนาะให้เขานับด้วย แล้วก็5 เหรียญเอาไปให้แม่ค้าไปให้พ่อค้า5 เหรียญ ได้ขนมมากิน ครั้งที่สองจะไปเอาอีกก็ไม่ให้อีกก็ต้องมามันก็รู้ว่าจะต้องไปหาเหรียญ5 เหรียญเนี่ยไปขอยาย ทีนี้ไปขอยายเสร็จแล้วต่อไปมันรู้ว่าเหรียญนี้มีคุณค่าเนาะแต่เดินเหรียญที่ผ่านมาเหรียญ5 บาทเหรียญบาทตกพื้นไม่สนใจละ หลังจากวันนั้นเป็นต้นไปครับนะเกลี้ยงหมดเลย เห็นไหมมีคุณค่าไหม เนี่ยก็ได้คุณค่าเกิดจากสติปัญญามันรู้ว่ามัน เงินเนี่ยไปซื้อขนมได้ รู้ว่า5 เหรียญต้องได้1 ถุงแล้วเนี่ยนะ ต่อไปแล้วก็สอนว่าโอ้5 เหรียญเนี่ยเอาตังไปหมดแล้วอยากกินอีกต่อไป5 เหรียญมันงอกมาจากไหน5 เหรียญมันงอกมาจากไหน ทำงานเราก็สอนให้เด็กว่า โอ้ถ้าอยากได้1 เหรียญเนี่ยเอาน้ำใส่ตู้เย็นแบบนี้ขวดนะขวดหนึ่งมา ได้1 เหรียญนะ มันอยากได้5 เหรียญก็ซ้ำใส่ตู้เย็น5 ขวดแล้วก็มาแบบนึงมีค่าจ้าง หรือตะกี้ที่บอกว่าอะไรนะถอนงอกอ่ะตอนนี้ตรงไหนถอนงอก ถอนงอกกี่เส้นได้เท่าไหร่มันก็จะเรียนรู้มาว่าอ๋ออยากได้กินขนมต่อไปต้องหาเหรียญ ต้องไปถอนงอก <laughs> ฉลาดขึ้นไหมฉลาดขึ้นแล้วเขาจะไม่ไปเอามาฟรีๆแล้ว หลังจากนั้นเด็กคนนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อต่อไปเขาอยากกินไอติมถ้าไม่มีตังค์เนาะ เขาต้องไปทำงาน เขาจะเริ่มทำงานแล้ว ทำงานแล้วไปขอตังค์จากนายจ้าง